จะทำบัตรเครดิตใบแรกเราต้องรู้อะไรก่อนทำบ้าง เพื่อไม่ให้พลาดสิทธิประโยชน์ต่างๆ ใครที่ยังไม่รู้KRUNGSRI THE COACH EP นี้มีคำตอบค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กับโค้ชเปิ้ลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้การทำบัตรเครดิตใบแรกจะเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมคะโค้ช
ถูกต้อง เพราะว่าอะไร เราอยากจะมีบัตรเครดิตใบแรก โค้ชก็อยากแนะนำเบื้องต้นก่อนคือต้องสำรวจตัวเราเองก่อน เพราะการมีบัตรเครดิตหมายถึงว่าเราต้องไปเอาบัตรมา
ค่ะ
แล้วรูดไปก่อนถูกไหม แล้วเราไปจ่ายตามหลัง เพราะฉะนั้น
เป็นวงเงินในอนาคต
ถูกต้อง
บัตรเนี่ยโค้ชมันมีหลายแบบมากเลย เราจะเลือกยังไงล่ะคะเนี่ยค่ะ
ถูก ต้องถามก่อนเจ้าโอเป็นสไตล์สายไหนชอบเที่ยวชอบกิน
ชอบกิน
แต่ดูแล้วใช่เลย
<laughs> เป็นคนชอบกิน
ก็เริ่มต้นก็สายกินถูกเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราชอบสายกินเราก็ต้องหาบัตรที่เป็นสไตล์เน้นส่วนลดร้านอะไรเมนูพิเศษ จานที่พิเศษร้านที่แบบให้แคมเปญสำหรับตอบโจทย์เรา อันนั้นก็เป็นสายกินถูกไหมคะเราก็ใช้บัตรให้มีประโยชน์ อันที่สองหลังจากกินแล้วต้องชอบอะไรบางคนชอบสายเที่ยว
ค่ะ โอ้พักผ่อน
เที่ยวพักผ่อน ถ้าไปเที่ยวก็ต้องคิดถึงอะไรจองที่พัก
จองตั๋วเครื่องบิน
ตั๋วเครื่องบินสุดท้ายเพื่ออะไรสะสม คนเที่ยวบ่อยๆสะสมคือทำอะไรแลกไมล์ ก็ได้ตั๋วเครื่องบินฟรี อันนั้นก็เป็นอีกทางหนึ่ง สำหรับสายเที่ยวเนาะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูสายที่3ละ
แต่ชอบ
ถูกต้องเอาสายช้อปปิ้งก็เน้นอะไรคะ
<laughs>
ส่วนลดในห้าง
หรือได้คะแนน top up
ถูกต้อง แล้วก็ได้ในห้างได้ส่วนลดได้ top up นั่นคือ
ได้ที่จอดรถฟรี
ใช่ ถัดจากสายช็อปละเราเป็นสายอะไรคะ
ค่ะ
ถ้าจะมีอีกสายก็คือออนไลน์ เล่นเกมเติมเกมมีไหม
เติมเกมเติมเน็ตหรือแบบซื้อของผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์
เติมเน็ตหรือว่า ถูกต้อง เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราก็จะมีสายบัตรที่จะเน้น
การช้อปปิ้งออนไลน์
เราก็จะช่วยได้ในเรื่องของการได้แคมเปญได้ส่วนลดมีเก็บโค้ดอะไรแบบนี้นะคะก็สายออนไลน์ละสายที่
ค่ะ สี่ละ
4เอาสายเข้าสุดท้ายสายที่ 5 เราเรียกว่าสาย
Health
สุขภาพ
อันนี้อาจจะโอได้อยู่นะคะ
สุขภาพ ได้บางคนชอบนะ สุขภาพเช่น
ฟิตเนส
ใช่ แทนที่เราบอกว่าถ้ามันมีแคมเปญที่ไปพ่วงกับฟิตเนส
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าปกติแทนที่เราต้องจ่ายตัวก้อนใหญ่ก็ไม่จำเป็น มีการแบ่งจ่ายแบ่งผ่อนชำระถูกไหมคะ มันช่วยเราได้เยอะ
ค่ะ
หรือนอกจากสุขภาพฟิตเนสมีอะไรความงามได้หมด
มันจะอยู่ในอันเดียวกัน
มันคือสายสุขภาพเหมือนกันหมดเลย
โอ
นั่นหมาย้ถึงว่าเวลาเราเลือกบัตรแล้ว
ค่ะ
ก็อยากให้เน้นดูว่าเอ๊ะตัวเราเองอะค่ะเราชอบบัตรแบบไหน
โอเคค่ะถ้าเกิดว่าตอนนี้เราพอที่จะเลือกบัตรที่ตรงกับไลฟ์สไตล์เราได้แล้วค่ะโค้ช แต่หลายคนอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปดูสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เขาจะได้รับเราสามารถไปดูที่ไหนได้บ้างคะ
ถ้าเป็นบัตรในเครือของกรุงศรีคอน sumer นะคะ ก็สามารถจะกลับไปดูในแอปพลิเคชันที่เรียกว่า You Choose You Choose ก็จะมีเขาเรียกว่าแนะนำถ้าสายกินก็ต้องเป็น
ค่ะ
You Eat
โอ
You Eat นะคะ
้
แต่ถ้าเกิดเป็นสายช็อป
ค่ะ
ก็ต้องเป็น You Mall เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะไปเลือกโปรเด็ดๆนะคะหรือมีเขาเรียกว่าแคมเปญเด็ดๆก็สามารถเข้าไปดูใน You Choose ได้เช่นกัน
สะดวกเลยเข้าผ่านแอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะ
You Choose ได้ทุกที่ทุกเวลาก็เข้าไปศึกษาข้อมูลก่อนก็ได้ทีนี้หลายคนฟังมาขนาดนี้แล้วจะมีแบบว่าข้อแนะนำหรือข้อควรระวังอะไรสำหรับมือใหม่หัดใช้บัตรเครดิตบ้างคะโค้ช
ใช่เลย ก็เล็กๆน้อยๆแล้วกัน อันที่หนึ่งเน้นย้ำตลอดเลยใช้จ่ายอย่างมีสติ
ค่ะ
ความหมายคือใช้ที่จำเป็น
มีสติ
พอสติอยู่ครบปุ๊บสตังค์เราจะ
ครบ
ไม่หาย ใช่ไหมอันที่หนึ่งละอันที่สองถามว่าพอใช้อย่างมีสติปุ๊บ
ชอบชอบชอบ ค่ะ
ข้อที่สองเน้นเลย ไม่จ่ายทั้งปาก
โอ้
ท่องไว้เลย
มันห้ามเลยเหรอคะ
ไม่ห้ามหรอก
แต่ไม่ควร
แต่ไม่ควร
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งถ้าเกิดเราพอช่วยตัวเราเองได้พอไหว
ค่ะ
อยากให้เป็นการจ่ายที่เรียกว่าจ่ายเต็ม
เต็ม
นะคะ มันก็จะช่วยลดในความเสี่ยงของอนาคตที่เรามีภาระหนี้ที่เรียกว่าเกินตัว
จะดีกว่า
ถูกต้องข้อ2แล้วเนาะ
อืม
ข้อสุดท้ายเลยก็ต้องหมั่นติดตามในเรื่องการใช้การจ่ายของเรา
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเฝ้าระวัง ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมันมีแอปมีการข้อมูลตั้งหลากหลาย
ค่ะ
อันสนใจอย่าลืมนะคะใน YouTube นะคะ
ก็สามารถที่จะบันทึกรายจ่ายได้เนี่ยนะ
เขามี ถูกต้อง
อ๋อสุดท้ายโค้ชเมย์อยากจะฝากทิ้งท้ายอีกไหมคะ
เลือกบัตรที่ใช่ ที่ตรงกับไลฟ์สไตล์เรา แล้วก็ใช้อย่างมีสติ ต้องระมัดระวังนะคะ ต้องใช้จ่ายเน้นเลย อยากให้จ่ายเต็มจำนวน เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะคะแล้วก็ใช้จ่ายเท่าที่ไหวนะคะอย่าใช้จ่ายเกินตัวนะคะเราเป็นคนกำหนดนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ใช้จ่ายบัตรอย่างมีความสุขค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณโค้ชเปิ้ลมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องของการจะเลือกบัตรเครดิตใบแรกไม่ยากอย่างที่คิดนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะ
ดูกันจบแล้วนะคะนอกจากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม KRUNGSRI ซิงเกิลเอาไว้โจด้วยนะกดหน่อยนะกดกันหรือยังกดเลยค่ะกดเลยกดเลยกดเลย